นะน้อง
อันไหนตูด
ใครทำผมหัวใจให้น้องคะ
ไว้ขี้อ่ะ เอาไว้ตดลูก
ครูอะไรคะ
เออ
ครูอะไรทำให้คะ
ครูอ้อย
ครูอ้อยทำผมให้หนูสวยจังเลย นะ
นี่นี่ไปกันไป
มีปลาทอดด้วยอ่ะ ไปกินข้าวกันเถอะค่ะ
เอาไป เห็นไหม
ปลาทอดกับทอดมัน
ลืมตาแล้ว อ่ะเห็นพี่ดีปะ
ปลาทอดกับทอดมัน
ไม่เห็นเลย เออ
ทอดมันย่ากินไปสองชิ้นย่าก็อิ่มอิ่มซะแล้วนี่
อ่าตรงนี้นะพี่ดีป่ะ ขอดูไส้หน่อยนะหัวใจเต้นหรือเปล่า
อืม ชามใหญ่
อุ้ยยังเต้นอยู่เลยอ่ะ
ใส่สารพัด
อ่ะเราฟังดู
อืม
หัวใจเต้นวิ่งวิ่งวิ่ง
มัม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  นี่เธอเอายังเอายังกินข้าวได้ยัง สมกินข้าวด้วยลูกอ่ะกินน้ำซุปไหม ซุปของหนูเนี่ย
อ้าวหนี ไปไหนกันหมด
กินซุปหน่อยไหม ซุปหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ <coughs> ได้ไหมคะคนสวย <coughs> เออว่ะ
ขอบัตรหน่อยค่ะ ไปเข้าสวนสัตว์ขอสแกนบัตรหน่อยค่ะ
อื ม วันหลังต้องบอกครูอ้อยนะอันนี้หนูไม่เอาแล้วหนูฟันผุโอเคไหม
อ่าคนที่ไม่มีบัตรอาเชิญรอด้านนอกแป๊บนึงสักครู่ค่ะ
บอกครูอ้อยเลยนะ candy หนูไม่เอานะคะบอก
เข้าไปซื้อด้านในนะคะ
I don't like candy because
เข้าไปมีบัตรถ้ามีบัตรจะเข้า
dentist
นะคะ นะคะ
dentist
ขอกรุณาเชิญมาด้านนี้ได้เลยค่ะ
อืม
เป็นคนการแสดง
เดี๋ยวหมอฟันจะต้องจัดการแน่เล
โอ้ เอาไป
ยมากินข้าวกันเถอะใครมาแล้วสวัสดีกันก่อน
ถ้าลูกขอบัตรสแกนบัตรค่ะว่าไปเข้ากี่โมงออกกี่โมงนะคะ
สวัสดีน้อง
ขอบัตรหน่อยค่ะอันนี้เหรอ
ชายามากินข้าวเร็วจ้ะ
ที่เขาบอกบอกคงยาแล้วหรือยังเราดูไว้ดีๆนะ
นี่ นั่น แหละพักนี่
โอ้มีคนเข้าไปเฉยเลย
พักที่ซื้อเหมือนน้องเลยเนี่ยพักใจยาเนี่ย
ไปเราไปสแกน
มา
มีบัว
นี่แกงเห็ดแครงกัน
ไม่เจอบัว
<coughs> สำลักเลยย่า
หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
เออเข้าไปเจอยังยังบัว
ครับผมแต่ว่าแกง
เดี๋ยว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 
แต่ว่าแกงวันเนียน
มีบัตรหรือยัง
หมดแล้ว
เห็ดอันเล็กอีก
น้อย
หมดแล้ว
นึง อะไรหมดแล้ว
มีแล้วค่ะ
ลูกอม
ยังไหนขอดูสิ
โอ้โห เรากินอะไรอ่ะท่านกินร้อยไหมลูก
ไม่มีบัตรหนึ่งคน
ร้อยไหมลูกสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ๋อไม่ได้ค่ะขอบัตรหน่อย
สวัสดีค่ะกินร้อยไหม
ทำไมคนนี้เดินอยู่คนเดียวล่ะ
พูดนะร้อยไหม
เด็กมันไม่รู้ว่าเอาไปเลยเอาไป
ร้อย ร้อย เดี๋ยวกินอะไรอ่ะ
ทีนี้
กินปลาทอดอืม
มันกินเป็ดก็ได้
แต่ว่าเฮ็ดแกงกินได้แต่ยากับพอมัน
ออกดังด้วย
อืม
นี่
ซึ่งพักเนี่ย
เออตาเป็นอย่างนี้
ปลูกในบ้านนี่ผักคะน้าไชยานี่ แต่ว่ายาลิ้นกินไม่ค่อยได้นี่กินแล้วมันคันๆนี่ขนาดลวกแล้วต้มแล้วนะ
นี่มัน
นั่นแหละพี่เจ้า พี่เจ้ากลับจากโรงเรียนนอน กินแต่นุ่มกินแต่นุ่มอืม นุ่มนู่นุ่มนี่เขากินเลี้ยงปาร์ตี้กัน
เอออร่อย
มาน้องอยู่ไกลวันนี้น้องอยู่ไกลนี่พา
เห็นไหมในตรงนี้
พี่พากินแกงเท ใส่เอ็ดแกง สั่งหลานแถว
เอ้าพูดเสียงดังทำไมล่ะ
แถวอะไรนะเขาเรียกแถวอะไรนะ
ได้
แถวแค่แค
ยัง่ไงแล้ว
แค่แค่ไอ้นั้นแค่แค่แม่น้ำเจ้าพระยา
ความเกาะแน่น
พาน้องเจ้าก็ไปฉีดยา
เอาจะไปไหนครับ
มีหลานตาย
ไปไหน
ก็เลยได้แกงเห็ดแครงมา
จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ
ทราบว่า
มีบัตรหรือยังขอดู
ได้แรงออกนี่น้องเออ
หัวหน่อยค่ะ
ไม่มีจ้ะ
อืม
ไม่มีได้ไงล่ะไม่มีก็อาเชิญออกไปทางด้านนอกค่ะ
ร้อยลาวนี่ร้อยลาวนี่
เอากรุณาไปซื้อบัตรก่อนนะมาบัตรก่อนนะคะ
อย่างสิบนาทีเดี๋ยวก็ได้ไล่ไว้ ทำเวลาทักคิดนี่
วันนี้เรามีบัตรหรือยัง
ขอพ่อขออภัยพูดใต้มั่งพูดกลางมั่ง
ก็ไม่มีเหมือนกันอ้าว เชิญมาพร้อมกันเลยจ้ะ
ทำเวลาไปทั่วทิศทั่วแดนนะจ๊ะน้องเอ๋ย
เดี๋ยวรอแป๊บ ซื้อบัตรด้านนี้ได้เลยนะคะ
มาเร็วมากินข้าวกินข้าวแล้ว
โอ้
มากินข้าวกินข้าวลูกเอ๋ย
พี่อมอมหนูกับหนูก็อมไปแล้ว
มากินข้าวกินข้าวลูกเอ๋ย
หมดแล้วก็พอก่อนดูหนูวันหวานมันเยอะ
วันตกไม้นี่ที่ไหนตกมั่ง
เอา แค่ดูก็จะหลับ
เออ วันนี้นนทบุรีไม่มีฝนนะ
ก็จะ
เออ
ลืม
ฟ้ายังไม่หมดเลยข้างหนูนะลูกนะ มาเร็วมาเร็วมากินข้าวกันนี้
มันมองไม่เห็น
ช้างจะกินถั่วเหรอช้าง
มาตามาตามากินข้าวกันนี่น้อ
แรงจะกินถั่วเหรอ
ง
แรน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 
ขอกิน ขอกินด้วยสิ
แรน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 
อืม
ขอกินด้วยสิโอ้
อืมอืม อืม
พี่ก็อยากไปเที่ยวสวนสัตว์จังเลย
อ่ะ สิบนาทีแล้วเราจะกดไฮไลท์แล้วนะ
พี่ก็อยากไปเที่ยวสวนสัตว์จังเลยอะ
นะเราจะฉายหนังตาลุง